วันนี้ Reading Advantage มีปุ่มใหม่
Reading Advantage, it's
คือปุ่มที่ชื่อ ว่างานที่มอบหมาย
our time to shine, spark your mind, let the learning entwine.
สำหรับคุณครูเป็น ปุ่ม ที่ใช้สั่งงานนักเรียนให้อ่านตามบทที่เราต้องการได้ ก่อนที่จะไปดูให้คุณครูกดเข้าไปที่บทความ
Watch your growth soar.
แล้วเลือกระดับที่เหมาะกับ
A I guides you, opens every door.
นักเรียนที่สอน
Custom fun, yeah,
เข้าไปอ่านบทความ
activities galore.
หากชอบบทความนั้นแล้วอยากให้นักเรียน
Turn the page to a world to explore.
อ่าน กดเข้าไปที่งานที่มอบหมาย
Dive into Reading Advantage, learn and take flight.
แล้วเลือกชั้น เรียน เขียนหัวข้อ
Interactive quests at your fingertips, day or night.
เขียนรายละเอียดที่นักเรียนควรรู้
Reading Advantage, our time to shine, spark your mind, let the learning entwine.
และกดเลือกนักเรียนที่อยากให้อ่าน กดกำหนดการส่ง เสร็จแล้วเราก็จะกดเข้าไปที่งานที่มอบหมาย แล้วเลือกชั้น
Reading Advantage, it starts your journey.
เรียน คุณครูจะเห็นงานที่มอบหมายให้นักเรียน
Discover the high
และกดเข้าไปดูรายละเอียดได้เลย
levels of reading to keep you keen.
จะเห็นได้ว่านักเรียนคนไหนเริ่มแล้วหรือคนไหนทำเสร็จ
A I that sparks best guide you've seen.
แล้ว ส่วนนักเรียนก็จะเห็นงานที่คุณครูมอบให้แล้วกดเข้าไปทำได้เลย
Activities that mold to your learning screen. With Reading Advantage, it's your adventure. Reading Advantage, it's our time to shine. Spark your mind, let the